สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เราวันนี้เราก็จะพาพี่พี เอฟ ซี นะคะ ไปเช็คงานช่างนะคะ <laughs> ได้เวลาเช็คงานนะคะ เพราะว่า อ่าตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นกว่าจะห้าโมงเย็นแล้วนะ เรามาดูกันว่านะคะว่าช่าง ทำงานไปถึงไหนแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะนี่ นี่ช่างเชนนะคะ อันนี้กำลัง จะใส่บังฝุ่นใช่ไหม อ่า อันนี้จะใส่บังฝุ่นนะคะ เรามาดูช่างนก ช่างละช่างช่างนกกำลังอ่า เขาเรียกอะไร ขมักเขม้นนะในการอ่าทำราวไฟนะคะ ทั้งข้างล่างและก็ข้างบนนะคะไม่โอ้แบบเท่ครับแบบเท่ นะมีที่จับ จับขากระจกพร้อมนะคะล่าสุดนะ เพื่อความปลอดภัย มิชลินของเราสามตัวอย่างรอ มามาเช็คงานค่ะมาเช็คงาน ด้านข้างนี้ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบล้อล้อหน้านะคะ สองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เช็ดเพื่อความเงาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ ครอบหลังค่ะ ครอบหลังนะ ทำไมดาวมันไม่ตรงกันล่ะ ฮะ
โอ้วิ่งไปไม่ตรงเลย
โอ้ เพื่อความปังปังยังไงมึงตีลังกากูละอันหนึ่งสี่ฝ่าเดี๋ยวอันหนึ่งตีลังกา
โอ้จับหมุนหนู จำแบบไม่ได้
จะหมุนล้อ แค่นี้จะหมุนอันนี้ได้ให้มีการหมุนล้อ นี่ก็จะใส่บังฝุ่นนะคะใส่บังฝุ่นนะคะ เพื่อความปังนะคะโอ้ไม่ไม่ไม่ลากไม่ได้ลากนะคะเพราะว่า เราต้องใส่โซ่ดึงไปนู่นไม่ไม่ให้ ไม่ให้ลากพื้นนะเดี๋ยว
เละไหม
นี่ เหม็นนะนี่ถ้าเจาะนี่ ไม่ใส่แล้วนะนี่ และปากแตก รู้เรื่องเลยลูกนี่
แม่บอกแบก
อืมแม่ปากแตก
นี่อะไร
ที่ไม่มีตักแบก
นามือนะครับ
อืม
ไม่มีพี่มาแบก
พี่มุ้ย คิดไหมคิดไหม
แหวนแหวน
ดาวใจนู่น
ดาวกระจายดาวกระจายอย่าลืมใส่ดาวกระจาย ใส่ข้างในนะคะใส่ฝั่งนู้น
บ่าวนอกตกเนาะ แม่
อะไรนะ <laughs>
โอ้ยโชว์ใหญ่เลย
เอาอันไหนนะ
โอเค
เจอครับ เจอครับ เจอครับ
เนี่ยไม่โชว์ใหญ่นะสิ
นี่คือได้บาน
เออ
เอ็งติ๊กดาวดิ
เอา
เออ
ดาวขึ้นเห็น
ใส่ดาวฝั่งไหน
มาไม่ใช่
นี่ไง เลยมันเดียวขึ้นเลย
เดี๋ยวสิ
ใส่ดาวฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนี้
เออ เออ พี่ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ใช่ เออ ใช่ เออ ถูกเออ
ใช่เหรอ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
หัวเปิงอยู่ฝั่งพี่ หัวเปิงเลย
<laughs>
มาเลยชื่อ
แล้ว
เดินรอบรถ เดี๋ยวจะให้ดูรอบรถหนึ่งรอบนะคะ เออ ไม่ต้องเดินมาตามแม่หนูเดินไปหาพ่อไป เดินไปรอแม่อยู่ข้างหน้า ลูกกับพ่อลูกพี่น้อง
ដាក់ในมือในตื้อหรือ
เออ ใส่เถอะนะ เองก็หนอ
ដាក់ไว้ละปีแล้ว
เออ เดินดูรอบๆนะคะ
แต่แต่
เฮ้ยอันนี้ลองแรงต้อง สี่ใบบนเนาะ
อ้าว ล้อ ทำไมยังไม่ใส่ล่ะอันนี้นะ
มันชนดูข้างบนอ่ะถ้าขึ้นมาเองชน
เออ ใช่ ถ้าขึ้นแม่แรงอันนี้ชนนะ นี่ ถ้าขึ้นแม่แรงอ่ะ ชนตรงนี้นะ ต้องทำให้เสร็จแล้วก็ เออ
มือเนี่ยนี่
มันชนนะคะ ก็เลยเอาไว้แบบนี้ก่อน ตกใจเบิดว่าล้อไปใส่ <laughs> เจ้าของรถนะคะ เจ้าของรถก็
อยู่ห้อง
ลูกค้าจากสตึกนะคะ ทุกคน สตึกนะคะ สตึกนะคะ พี่น้อง สตึกนะคะ ฮะฮะ ก็เสียออสนะคะ กับเจรุงนะคะ ที่เอ่อ สตึกนะคะ ใน
นี่โก้ ไม่
ด้านข้างนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน
ของพี่ กินด้วย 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 กินด้วย
ไม่ต้องเดินตาม
กินด้วย กินด้วย
อันนี้ยังไม่มีที่ใส่นะ ฮึบ โอ้โห อย่างแจ่มอ่ะ ทุกคน
ไหน
ไว้ใส่เครื่องมือนะคะ
ฟันครับ
ไว้ใส่เครื่องมือใส่ เชือกใส่หลักใส่อะไรเออ ใส่ไปนะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ แกะออกนะต้องส่งคืนลูกค้า ท่อยังไม่ใส่นะราวบันได เหลืออะไรอีกยังไม่ใส่ น่าจะเหลือแค่นี้นะคะที่ยังไม่ได้ใส่นะ
อย่าล้างน้ำล้างไม่หมด ด้วย
ได้บ่น้อวันนี้ได้บ่น้อ
ด้วย
เขาบ่ได้นะ ได้เวลาแล้วมืออ่อนใหม่มือมือก็เริ่มอ่อนอ่อนแรงเขาเรื่อยๆ
ว่าเดี๋ยว
<laughs> อ๋อเฮ็ดแบบนั้นบ่
ไปหัวถึง งาน
เจ้าจะวีเนี่ย
ใครว่าว่าตัวเอง
เออสว่านก็มี
เจ้าบ้านนี่ ยังไง
ของก้อน
แนะนำกดโลดบาดนี่
เขา เขา เออ
เจ้าก็ปึกคักแท้ เก่าเนี่ย เจ็ดเก้า
ได้บ่บาดนี้
ดาวจะซีนะดาว
อืม
มีงาน
ซื้อมาซื้อมาตี
เซมากุเตะ เซมากุเตะบ่อืม มึงลองเซมาถั่วมัน
นี่รถขึ้นเนี่ย
<laughs>
ใครดูเลือกได้เลยนี่เลย
เออวิบ้านเฮ้ย
เออ
ดาวไปเรื่อยเลย
โอ้ยเจออะไรเจออะไรที่มั้งเฮ้ยมันหนักตรงนี้เมียนี่กระไร นี่กระด้วย
มาได้เลยมา
อืม
เริ่มเจ็บ
ยางอะไรก็ใส่แล้ว เฮ้ย
โอเค
ต้องใส่แหงนะออกแหง
ไปดาวมือไปบึง
ดาวมีไว้เบิงดาวมีไว้เบิง จะยังว่าท่านเรียบร้อยนะคะ ดาวมีไว้เบิง เบิดมืออยู่ข้างหน้านี่ เราก็ให้ดูไปคร่าวๆก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าช่างทำงานกว่าจะได้แต่ละชิ้นอุ้ยเลือดไหล กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยไงหลัง